สวัสดีครับผมที่ปรึกษาการขายนะครับ เชี่ยวชาญงอยผาลานะครับ หรือว่าเซลโจนะครับ วันนี้นะครับ เตรียมรถส่งมอบนะครับสองคันนะครับ คันแรกนะครับ ตัวนี้นะครับสี่ประตูนะครับ ไฮแลนเดอร์สีดำนะครับผมตัว ZB นะครับ ตัวท็อปราคารถอยู่ที่ 965,000 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นคันที่สองนะครับ ที่ส่งมอบวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น X ขับรุ่น S นะครับผม ราคารถอยู่ที่ 610,000 บาทนะครับ รถเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับผม ย้ำนะครับ รับรถเริ่มต้นนะครับ 4,500 บาท ค่างวดจะตกอยู่ที่ เดือนละ 8,997 บาทนะครับ 84 งวด 7 ปีนะครับผม ให้คนค้ำหนึ่งคนนะครับเริ่มต้นครับผม ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถทักได้ที่เซลโจนะครับ เชี่ยวชาญงอยผาลานะครับ ISUZU เชี่ยวชาญงอยผาลาครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ